เอาละค่ะ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาประจานคนในเซิร์ฟนี้กันนั่นเองนะคะ แม่งหาเรื่องกูสาด อีเนี่ยค่ะ อีต้นข้าวเมื่อกี้นะคะ แล้วก็อีเฟิร์สอีกคนหนึ่งอะค่ะ ที่ว่าชื่อว่า อีนั่นอะ อีเนี่ยค่ะ E F I R S T C อันนี้ค่ะ แม่งหาเรื่องกู ใครเจอในเซิร์ฟ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบห้าจุดสิบ กรุณาด่ามันด้วยนะคะ เป็นกำลัง เป็นกำลังใจให้นะคะ ใครบอกบอกได้นะคะ เดี๋ยวจะมาประจานนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ